ร้านซูชิบุฟเฟ่กินในรถจังหวัดเชียงใหม่เตรียมปรับกลยุทธ์หลังถูกทางการสั่งห้ามขายเพราะกลัวเป็นแหล่งเสี่ยงแพร่เชื้อโควิด -19 ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านเค้กเอาใจสายมูผุดไอเดียสุดเก๋เค้กหน้าเครื่องรางมนตรามหาเสน่ห์โดนใจชาวโซเชียล แก้สมการให้แล้วก้อยรัชวินตูนบอดี้สแลม confirm ท้องลูกคนแรกพร้อมเผย plan เตรียมย้ายไปอยู่ภูเก็ตไปยำข่าวร้อนป้อนข่าวดีไม่มีตกเทรนพร้อมกันในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครับ
ข่าวสามสี
ข่าวสามสี วันนี้นะคะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นวันแรกเลย วันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคมกับเรา
ใช่ครับ
3 คนแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติ
แล้วผมแบมปิติพัฒน์คูตระกูลครับ
ผมวินมาวินทวีผลครับ
โอ้โ
ตื่นเต้นมากเลยนะ
โอ้โห
ห
คะแบบพลังมาเต็มมาก
ประเดิมเลยนะฮะ
ประเดิมเลยครับเฉลยแล้วนะเฉลยแล้ว
เลยวันนี้ กองหน้าเลยเป็นเรา 3 คนนั่นเองนะค
ครับผม
ใช่แล้วนะฮะก็ตลอด
ะ
30 นาทีนี้นะฮะพร้อมแล้วกับการมาอัปเดตข่าวคราวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตั้งแต่
ครับ
4 โมงจนถึง 4 โมงครึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่ๆนะฮะ
เช่นกันนะครับน้องๆครับฝากฝากตัวให้ด้วยครับ
จากคุณน้องยินดีค่ะโอป้าค่ะโอป้า
โอเคเอาล่ะไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยนะแต่ว่าขออนุญาตเริ่มจากการอัปเดตสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 หน่อยละกันนะ
อืม
ค่ะ
ครับวันนี้ครับศบคนะฮะได้ประกาศจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะฮะมีทั้งหมดครับอยู่ที่ 2,041 รายนะครับยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยครับ 42,162 รายครับแต่ว่ายอดที่น่าตกใจคือยอดตรงนี้ฮะยอดผู้เสียชีวิตครับในวันนี้อยู่ที่ 31 ราย
โอ้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว
ซึ่ง ใช่ครับอันนี้คือเยอะที่สุดเท่าที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยเลย
ประเทศไทยนะ
ใช่ครับ
เยอะมากเยอะมาก
ค่ะสูงที่สุดเลย
นะก็เป็นการทำให้เห็นเลยนะฮะว่าห้ามประมาทการ์ดอย่าตกเลยจริงๆนะฮะทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้รวมถึงพวกเราด้วยก็ใส่แมสในการอัปเดตข่าวในวันนี้ให้ได้ฟัง
จริงๆครับ ถูกต้อง
ใช่
กัน
โพสแอลกอฮอล์ตลอด
ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
ใช่แล้วก็มีกระจกกั้นอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่แล้วคือแบบเอาทุกชั้นเอาให้ครบถ้วนเลยจริงๆนะ
ใช่ฮะ
ถูกต้อง
ฮะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
พูดถึง1คลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงนะฮะนั่นก็คือ12
อืม
เขต12 ชุมชนฮะในเขตคลองเตยครับขออภัยครับที่มียอดคนติดเนี่ยอยู่ที่
ครับใช่
304 รายนะฮะล่าสุดครับวันนี้ครับทางกระทรวงกลาโหมนะฮะได้ ส่งหนังสือถึงการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับให้เตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยแล้วนะฮะ 10 โมงเช้าวันนี้ครับทางการทางผู้ใหญ่นะฮะก็ไม่นิ่งนอนใจครับรีบประชุมกันเลยนะฮะเพื่อหาจุดในการตั้งโรงพยาบาลสนามในเขตคลองเตยครับเพื่อเป็นการรองรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ล่าสุดคลัสเตอร์คลองเตยนะฮะอย่างที่บอกครับ304 คนไม่น้อยเลยทีเดียว
เยอะมากเลยนะ
ใช่เขาดูทั้งหมด 2 จุดด้วยกันครับพี่ๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าที่ไหนนะฮะที่แรกที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็คืออาคารโรงพักสินค้าเก่านะครับที่อยู่ข้างกับอาคารสำนักงานใหญ่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มีจุดนิดนึงตรงที่ว่าเป็นอาคารที่เก่านะฮะแล้วก็แน่นอนฝุ่นก็เยอะ
อืม
โอ้โ
พ
อืม
ห
อมาพร้อมกับความเก่านะอายุนะก็มาพร้อม
ค่ะ
ใช่
กับฝุ่น
ทำความสะอาดเยอะเลยเนาะ
ใช่แล้วระบบอากาศก็ไม่ค่อยดี
ไม่ถ่ายเทใช่
การถ่ายเทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะซึ่งก็ต้องดูกันครับแต่สมมติว่าถ้าเทิร์นเป็นโรงพยาบาลสนามจริงๆเนี่ยจะรองรับได้200เตียง
ค่ะ
ถือว่าเยอะนะครับ
เยอะอยู่นะคะ
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่นะฮะแต่ว่าเนี่ยผู้ติดอยู่ที่304ไงใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ต้องหาดูกันนะฮะเพราะว่าถ้าที่นี่ไม่ได้เนี่ยพื้นที่สำรองครับจะเป็นที่บริเวณวัดสะพานนะฮะ
ครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ200เตียงเช่นเดียวกันนะครับผม
อืม
ค่ะ
ในแฟนเพจหมอแลบแพนด้าครับก็ได้แจ้งนะฮะว่าสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนการตั้งโรงพยาบาลสนามนะฮะที่บริเวณวัดสะพานครับเขตคลองเตยก็สามารถร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นนะฮะขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ 95% ครับน้ำยาฟอกขาว PPE 500 ชุดหน้ากาก N95 แว่นตากันลมนะฮะถุงมือยางน้ำแพ็คนะฮะจานช้อนแก้วถุงขยะผ้าเช็ดตัวฉุกเฉินยาแก้ไอก็คือสิ่งจำเป็นทั้งหลายนะครับผมก็ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองนะแต่ในส่วนไหนที่สามารถช่วยได้
ใช่ครับ แล้วก็ช่วยกัน
ค่ะ
สนับสนุนได้ก็เต็มที่ได้เลยนะฮะในช่วงนี้ที่กำลังต้องการเลยครับผม
ครับ ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งช่องทางการช่วยเหลือนะคะมากันที่อีกหนึ่งช่องทางการช่วยเหลือซึ่งถ้าพูดถึงเขตคลองเตยแล้วเนี่ยแหวนเชื่อว่าหน้าของหนึ่งในเซเลบสาวชื่อดังคนหนึ่งจะต้องขึ้นมาให้ทายว่าเป็นใคร
มาดามแป้งครับผม
ถูก
แน่นอน
มั่นใจ
ต้องที่สุดค่ะมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะคะล่าสุดจากผลกระทบนะคะของชุมชนคลองเตยซึ่งตอนนี้เนี่ยมีคนติดโควิดเยอะมากมาดามแป้งเลยสั่งเปิดครัวมาดามอีกครั้งนะคะเพื่อทำข้าวกล่องแบบสดใหม่แจกให้กับชาวชุมชนคลองเตยนะคะรวม
ถูกต้องครับ
41 ชุมชนวันละ 500 กล่องด้วยกันโดยหมุนเวียนการตั้งครัวไปทุกชุมชนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการตั้งครัวมาดามแล้วนะคะซึ่งคนที่ทำนี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลค่ะเป็นคนในชุมชนนั่นเอง
อืม
ซึ่งก็ได้มาช่วยกันนะคะและมาดามแป้งก็ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นเลยว่าไม่ว่าสถานการณ์จะหนักหน่วงขนาดไหนมาดามก็ยืนยันจะเปิดครัวทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะและนอกจากนี้ก็ยังได้นำเอาอาหารแห้งเครื่องนุ่มห่มยาสามัญประจำบ้านไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่กักตัวออกมาจากบ้านไม่ได้ด้วยและก็ยังได้จัดกลุ่มอาสาออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่นะคะในเขตชุมชนคลองเตยรวมทั้งยังจัดส่งข้าวกล่องให้กับทีมแพทย์ทั่วประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะ
โอ้แต่ สุดยอดมากเลยนะคะสวยและยังใจบุญอีกด้วยใครที่อยากจะช่วยเหลือนะคะสมทบทุนก็สามารถไปบริจาคได้ที่มูลนิธิมาดามแป้งนะคะ
อืม ครับ
แต่นี่ค่ะคุณมีข่าว ข่าวแบบล่าสุดมาเลยว่าตอนนี้ล่าสุดมาดามแป้งเองเนี่ยตอนนี้ก็มีความเสี่ยงจะติดโควิดเหมือนกัน
ครับ อ้าว
เพราะว่านะคะมีคนงานและแม่บ้านติดโควิด2คนใน
อืม
คนงานแม่บ้านที่บ้านติดโควิดอ๋อ
บ้านคุณแป้งคาดว่าจากการไปจ่ายตลาดนะคะซึ่งก็มาดามแป้งก็ได้ไปตรวจแล้ว
จ่ายตลาด
ครับ
ผลออกมาเป็นลบแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะคะขอกักตัว14วันเพื่อให้มั่นใจว่าไม่ติดแน่นอนนะคะเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมแต่ว่าถึงจะกักตัวก็ยังคงช่วยเหลือสังคมสั่งงานผ่านทางออนไลน์กับลูกน้องไปก่อนนะคะช่วงนี้
ครับ ครับผม ต่อไปอีกเหมือนเดิมใช่ครับ
ถือว่าเป็น superwoman มากๆ
superwoman มากๆเลย
ที่สุดครับ มาฮะเรามาข่าวนี้กันดีกว่าครับ
ครับผม
จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะฮะทำให้ร้านอาหารทุกอย่างต้องมีการปรับตัวเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
เพื่อพยุงธุรกิจของตัวเองให้อยู่รอดให้ได้นะฮะ
อือหือ
ร้านหนึ่งในนั้นคือร้านไดโซซูชิครับร้านซูชิบุฟเฟ่ที่เชียงใหม่ฮะมาดูครับว่าเขาปรับตัวยังไง
อือหือ
ไหนคะ
นี่ฮะก่อนหน้านี้ฮะทางร้านที่ผุดไอเดีย ผุดไอเดียเก๋ๆมานะฮะก็คือ
ครับ
Dine in Buffet คือให้ลูกค้าเนี่ยขับรถไปที่ลานจอดรถแล้วก็สั่งอาหารมากินที่รถได้เลยเป็นบุฟเฟ่ครับ
โอ้โห
กินจนอิ่มอิ่มเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเงินแล้วกลับบ้านครับ
โอ้
โอ้โห
นี่เป็นหนึ่งการปรับตัวที่เก๋มากนะฮะ
ช่างคิด
คือปกติแล้วเขาก็เป็นร้านอาหารทั่วไปที่อยู่ในร้านเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ที่เห็นภาพตรงนี้คือการปรับตัวอย่างหนักเลยนะฮะ
ใช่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 แล้วกลายเป็นแบบที่แชร์ในโลกออนไลน์เยอะมากแต่ล่าสุดครับทางจังหวัดเชียงใหม่ออกคำสั่งแล้วว่าห้ามขายในรูปแบบนี้ฮะเพราะการขายในรูปแบบนี้ถือว่าเสี่ยงต่อการทำให้ติดโควิด
โอ้โห
-19 ได้อยู่ดีครับ
อื
ทางร้านก็น้อมรับได้น้อมรับที่ทางจังหวัดบอกมานะฮะแล้วพร้อมจะปรับ
ม ครับผม
ค่ะ
ตัวปรับแผนการในการหาวิธีการขายต่อไปครับผม
อ่าฮะ
แต่จริงๆนะฮะอยากจะเสนอไอเดียนะฮะว่าช่วงนี้ยังไงควรเน้นเป็น Delivery ที่สุดครับ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่าพอเป็น Delivery แล้วเนี่ยนะฮะคนก็มีโอกาสซื้อกินมากกว่าแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายด้วยคือห่างไกลจากโควิด -19 เราทำโปรเยอะๆเลย
ครับผม อ่า
สั่ง1ได้ถึง3
โอ้โหอย่างนี้รีบซื้อเลยนะ
หรือว่า ใช่หรือว่าสั่งแบบเนื้อแบบแพ็คใหญ่ปุ๊บแถมอีก1แพ็คใหญ่ทันทีผมว่ายังไงอย่างนี้นะฮะคนสั่งแน่นอนครับผมลองเป็น
โอ้
นี่
ไอเดียเล่นๆดูนะครับ
ค่ะดิฉันนี่จัดคนแรกเลย
ลองเอา ไอเดียพี่มาวินไปปรับนะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยทีเดียว
เนาะ
ครับผม
ใช่ใช่
นะฮะแต่นอกจากร้านอาหารที่ต้องโอ้โหเอาความคิดสร้างสรรค์ออกมาเยอะแยะนะฮะอีกหนึ่งอุตสาหกรรมแล้วกันนะฮะนั่นคือบริษัททัวร์นะฮะก็มีไอเดียผุดไอเดียมาเหมือนกันครับกับการพาลูกทัวร์บินไปต่างประเทศ
อ่า อืม
ว้าว
ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวนะฮะแต่ว่าพาไปฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยเลย
นี่โอ้
นี่
นะฮะ
in trend มาก
in trend มากนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มตั้งคำถามแล้วเฮ้ยอยากไปฉีดต่างประเทศสามารถทำได้ไหมบริษัททัวร์นี้ก็มีไอเดียนี้ครับพาไปฉีดวัคซีนจอห์นสันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
อยู่ประมาณ10 วัน 7 คืนนะฮะค่าใช้จ่ายเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะฮะถ้าเดินทางเป็นกรุ๊ปนะประมาณ 8-10 คนแต่ถ้าใครอยากเป็น private group หน่อย 2-3 คนนะฮะค่าใช้จ่ายเนี่ยจะตกอยู่ที่ราว 175,000 บาทซึ่งโอ้โหมีคนสนใจเพียบเลยนะฮะทางทีมข่าวของเราก็มีโทรไปเช็คครับว่า
เยียบครับ ฮะ
ค่ะ
สามารถทำได้ไหมถูกกฎหมายไหมนะ
อ่า อ่า
เออ
ครับ
ใช่ใช่
คุณหมอก็บอกนะครับว่าสามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายครับการเดินทางเข้าออกประเทศเนี่ยมีความเข้มงวดอยู่แล้วนะฮะ
เออ
ซึ่งการไปฉีดวัคซีนสมมติถ้ากลับมาเนี่ย
อ่า
ก็จะต้องกักตัว 14 วัน
14 วัน
ตามกฎหมาย
ตามปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ประเทศไทยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของการไปฉีดวัคซีนด้วยตัวของท่านเอง
ถูกต้องครับ
เนาะ
ฮะ ครับ
นะครับก็
เอาละค่ะดิฉันอาจจะหายไปจากหน้าจอ1 เดือน <laughs> บินไปฉีดวัคซีนอยู่โอ้โห
ไม่ได้นะแหมเราเจอกันวันเดียวแล้วไปเลยเหรอ
ใจเย็นไใจเย็นนะสวย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เอาล่ะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักเบรกกันก่อนนะฮะแต่ช่วงหน้าครับต้องบอกเลยว่าสายมูห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเรามีเรื่องราวเค้กหน้าเครื่องรางมนตรามหาเสน่ห์มาฝากกันนะฮะจะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนเราติดตามช่วงหน้าครับ
ๆครับ สายทาง
ลาซาด้า
กลับมาลุยกันต่อนะฮะในช่วงที่ 2 ของข่าวสามสีกับเราทั้ง
ครับผม
ค่ะ
3 คนเลยนะครับผมถ้าพี่ๆจำกันได้นะช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวออกมานะฮะเกี่ยวเรื่องของขนมอาลัวนะฮะทำเป็นรูปพระเครื่อง
ครับ
เห็น
อ่า
จำกันได้
อยู่
จำได้
ใช่ไหม
ตกใจมากไม่กล้ากิน
ใช่
ไม่กล้าไม่กล้า
โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากๆนะครับ
ฮะ
แรงมาก
ครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมีเค้กหน้าพระเครื่องออกมาแล้วนะฮะ
อืม
อืม
จากร้านนี้เลยครับร้านคิดถึงเบเกอรี่สาขาสุรินทร์นะฮะก็โอ้โหหลังจากที่แชร์ออกไปนะก็บางกลุ่มก็มีความไม่พอใจใช่ไหมฮะบางกลุ่มก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมนะฮะซึ่งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ครับก็เข้าตรวจสอบนะฮะทางร้านก็ยืนยันครับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นไม่คิดว่าจะเอาพระพุทธศาสนามาทำมาหากินนะครับคืออยากจะแสดงออกในเชิงความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเลยนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเค้กเนี่ยประดิษฐ์จากน้ำตาลฟองดองนะฮะ
อ่า อ่าฮะ อืม อ่า
ค่ะ
ซึ่งบางก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาบอกเก็บได้นานเป็นปีเลย
ได้นานได้นานได้นาน
นานมากๆเลยนะฮะซึ่งมีกระแสมาแบบนี้ฮะทางร้านตัดสินใจหยุดทำแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่า
ฮะสำหรับเค้กหน้าพระเครื่องนะครับผมซึ่งทางทีมข่าวของเราครับก็ได้วิดีโอคอลไปคุยกับเจ้าของร้านคุณแพลทนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเจ้าของร้านก็บอกว่าอุ้ยพอมีกระแสออกมาแบบนี้ในทางที่ลบด้วยเนี่ยก็เลยหยุดทำเลยนะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าหยุดทำก็ยังมีเค้กหน้าอื่นๆอยู่
อืม ฮะ
นะครับซึ่ง
อืม
ครับ
ก็เป็นการเอาใจสายมูนะกับสารพัดเครื่องรางนะฮะ ทางร้านเนี่ยมีการตั้งชื่อครับว่าเป็นเค้กหน้ามนตรามหาเสน่ห์
อ่
โอ
โอ้โห
า
้
เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพตรงนี้เลย
เป็นความ create
อ่ะเบาลงนิดนึง <laughs> โอ้ก็ไม่ค่อยเบานะคะ
เนอะ ดูสิ <laughs> แต่คือหมายถึงว่าก็มีความคิดสร้างสรรค์อยู่นะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้นี่ออกแนวแบบ
แต่ก็
เออไปทางมูแบบ
<laughs> มูจริงๆ
มู
สุด
นะฮะ
แบบสุดขั้วเนอะ
โต่งอ่ะสุดโต่งเลยอ่ะ
สุดสุดมาก
ใช่แล้วนะครับผมซึ่งก็นี่แหละฮะความตั้งใจของทางร้านแบบจะแค่เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์นะฮะไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันครับ
ครับ ครับ
เมื่อเช้านี้นะคะได้คุยกับสำนักพุทธเรียบร้อยแล้วค่ะก็สำนักพุทธก็เข้ามา ให้คำแนะนำอะค่ะไม่ได้เข้ามาแบบด้วยความรุนแรงนะคะคือเข้ามาให้คำแนะนำว่าควรจะทำแบบไหนทำยังไงเราก็ชี้แจงไปว่าที่ร้านนะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะ ลบหลู่ศาสนาเค้กของเราค่ะมีเกี่ยวกับมูเตลูมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วค่ะที่ช่วงรักกูหลงกูหรือว่าเป็นเค้กลงยันค่ะซึ่งเราอ่ะไม่ได้อยากมีการดราม่าหรือว่าทำให้แบบคนแบบ ทะเลาะกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้โควิดอะค่ะเราอ่ะมีพนักงาน6คนแล้วก็ต้องจ่ายค่าฟิตคอร์สแบบตลอดอะค่ะพี่คืออยากให้ช่วยเข้าใจในร้านด้วยค่ะ
ก็เข้าใจนะเขาต้องปรับตัวกันไปเนาะ
ครับ
ตามแบบตามสถานการณ์แบบนี้นะฮะ
อือฮึอือฮึ
เรามาเรื่องนี้ดีกว่าครับข่าวของคนบันเทิงกันดีกว่าครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราดูภาพนี้นิดนึงก่อนฮะ
ได้เลยฮะ
รางวัลที่หนึ่งไปอีก
รางวัลที่หนึ่งไปอีกฮะ
โอ้โห
<laughs> แคล้วคลาดปลอดภัยไร้โควิดนะฮะ
ช่วงนี้ทุกคนต้องการกำลังใจนะก็ต้อง
ใช่ถูกต้อง
ใช่แล้ว
จะเค้กจะเคิร์กอะไรก็ให้สร้างกำลังใจนิดนึงโอ้
ครับ ใช่ครับ เรามาเรื่องข่าวของคนบันเทิงกันบ้างดีกว่าครับข่าวดีๆฮะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ
คุณเคน ภูภูมิครับเตรียมนำเงินจากการขายต้นไม้ฮะมูลค่ารวมกว่า 1,017,000 บาทไปมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีด่านหน้าต่อสู้กับโควิด
ว้าว
-19 ครับ
อืม
อย่างที่ทราบนะฮะว่าคุณเคน ภูภูมิเนี่ยเป็นคนรักต้นไม้มากครับก็เลยเอามาทำเป็นธุรกิจเปิดขายและเปิดประมูลต้นไม้ผ่านแฟนเพจ We Plant Life ครับซึ่งเป็นต้นไม้หายากทั้งนั้นนะฮะและเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณเคน ภูภูมิก็ได้โพสต์ไลฟ์ขายต้นไม้ครับเพื่อนำเงินไปสมทบกับมูลนิธิรามาธิบดีครับ สรุปยอดรวมเงินนะฮะคือ 1,017,000 บาทครับ
โอ้โฮ
เยอะมากเลย
ถือว่าเยอะมาก
ลงเงินไปเยอะ
นะขายต้นไม้
นะครับ
มากจริงๆนั่น
จนได้เป็นล้านอ่ะ
ถือว่าเยอะมาก
น่ะสิ
โอ
เป็นกระแสที่ฮิต้และถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะในการช่วยเหลือของคนบันเทิงในช่วงนี้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นับว่าเป็น
เป็นอะไรที่ดีมาก
โอ้ดูซิหล่อและยังใจบุญด้วย
โอ้โห จะบอกว่าบางต้นนะฮะเป็นแสนนะครับ
จริงหรือเปล่า
เหรอ
อย่างเช่นมีต้นไม้ที่น้องยาย่าเคยถือป่ะต้น
นี่
อาใช่ๆครับ
อะไรนั่นนะโอ้โหราคาแบบ
เป็นแสนคือมันแสนเพราะยาย่าถือหรือว่ามันเป็นแสนในราคาต้นไม้อยู่แล้วคะ
ช่วงนั้นคือราคาพุ่งเลย
value ครับอย่างน้องเคน
พี่มาวิน
ภูภูมิก็ถือเนี่ย value ก็ขึ้นเหมือนกันครับมูลค่าขึ้นเหมือนกันครับ
เนาะ
โอ้
จำได้เลยใน
แล้วยิ่ง
ต้อง
น้ำใจคนไทยเนาะ
ช่วงปีที่แล้วพอแบบมีคนบันเทิงถ่ายรูปปุ๊บเป็นกระแสคนไปซื้อ
อืม
คนใช
ตามราคาก็ขึ้น
่
ใช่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 
นะในช่วงนั้นแต่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะคือ
ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
นำเงินมาบริจาค
สนับสนุนธุรกิจของคนไทยด้วยกันครับผม
ถูกต้องแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะคะเป็นข่าวดีแล้วมาข่าวดีกันต่อ
ครับ ครับผม
นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเชื่อว่าทำให้วงการบันเทิงสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวเพราะเมื่อเราได้เห็นกับสมการความรักของคู่รักไอดอลของเมืองไทยอย่างนี่เลยพี่ตูนและน้องก้อย1 + 1 เท่ากับ
สาม
เย
3หลายค้นเอ๊ะพี่ก้อยแบบพี่ตูนบวกเลขผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะนี่ล่าสุดออกมาเฉลยสมการแล้วว่าตอนนี้นะคะคุณก้อยตั้งท้องลูกคนแรกอยู่
ว้าวปรบมือให้
ว้า
ยินดีด้ว
เลยอะ
วปรบมือสิครับ
ย นะคะออกมาเฉลยกันเรียบร้อยพร้อมเผยด้วยนะคะว่าเตรียมย้ายครอบครัวนะคะไปอยู่ที่ภูเก็ตแล้ว
โอ้โฮ
จะไปเป็นชาวเกาะกันแล้วนะคะเพราะว่าอยากจะให้ลูกนะโตมาในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติอยู่กับสายลมหาดทรายและแสงแดดนะคะ
อะฮะ เออแล้วก็สองเรา
สองเราอาจจะมี3หรืออาจจะมี4เพราะพี่ตูนเขาบอกค่ะว่าอยากจะมีอีกคนอยากจะ
สามเรา <laughs>
ใช่ไหม
อ๋อ
มีลูก2เห็นไหมถ้า1 + 1 เท่ากับ 4
ถ้า 1บวก 1เท่ากับ 4ก็เรียบร้อยไปแล้วปิดจ็อบเลยปิดอูเลย
จบปิดอู่ไปแล้วนะคะส่วนเพศของลูกก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะรีบมาอัปเดตให้เร็วที่สุดเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปฟังนะคะคลิปเสียงของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยค่ะ
ครับ
Happy วาเลนไทน์ค่ะ ไม่หรอกไม่รู้จะบอกพี่ยังไงเฉยๆอะ มาแล้วนะคะป๊าป๊า คุณพ่อ
เนี่ยหัวใจเต้นเห็นไหมครับนั่นเพิ่งสร้างเลยเนี่ย ดูเรียวไหมเนี่ยเครื่องรุ่นใหม่
ค่ะ
โอ้โห เนี่ยมัน iPhone 12 เนี่ยเครื่อง
อ๋อเขามาเร็ว
แล้วเนี่ยเรามีคนมา
ปกติ <laughs> ปกติ6วิมันหัวใจเรา
นี่แสดงว่า เต้นนะฮะแต่ส่วนใหญ่ต้องดูข้างล่างโอเค
เป็นพ่อแล้วนะ
ใช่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 
โอ้ย
ฉันตื้นตันหนักมากน้ำตาจะไหลเหมือนท้องเอง
ชอบอ่ะ แล้วคือมีความลุ้น
หัวใจ
เลยนี่คุณมาวินคุณรีบนะ
ผมรีบแน่นอนครับผมประกาศนี้ผมรีบแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผม
ต้องตามไปนะ
ใช่
จะรีบตามไปให้ไวครับ
โอ้ต้องรีบเลยนะคะแหมนะครับแหมพูดถึงเรื่องลูกพิธีกรอีกหนึ่งสาวสวยของเรานั่นก็นำหน้าลูกสองไปแล้ว
ครับ ผมรีบฮะ โอ้โห
อ๋อ
แต่ยังสวยเป๊ะเป็นเจ้าหญิงไอทีผู้สง่างามแห่งประเทศไทยเป็นใครไปไม่ได้คุณซีฉัตรปวีณ์นั่นเองค่ะ
นี่
ทางนี้ครับ
ฉันเปิดต้อนรับยิ่งใหญ่มาก
ปูมาแบบตกใจตกใจนิดนึงดีใจกับพี่ก้อยพี่ตูนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะอย่างไอทีหรือทาสไอทีนะ
อะไร
เดี๋ยวอีกสักครู่จะมารายงานให้ดูนะคะ
ฟัง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวไอทีที่น่าสนใจหลายข่าวด้วยกันหนึ่งในตัวช่วยของร้านอาหารคนไทยจะมีทางออกแล้วค่ะ ติดตามช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของข่าวสามสีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของข่าวไอทีกับดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ในตอนนี้ตามสัญญานะคะ จะบอกว่าวันนี้มีแนวคิดที่เป็นตัวช่วยของร้านอาหารในสถานการณ์โควิด หลายร้านบอกว่าไม่กล้าเปิด แต่ก็ไม่อยากปิดนั่นนะสิคะ มาดูไอเดียของสตาร์ทอัพรายนี้ค่ะ แนะนำให้รู้จักกับรถที่ชื่อว่ารถป๊อกป๊อกค่ะ คุณเคยเห็นรถพุ่มพวงไหมคะ รถกระบะที่ด้านหลังมีการบรรจุอาหารของใช้ขับเร่ไปขายในที่ต่างๆ feeling เหมือน food truck แบบบ้านๆนะคะ แนวคิดนี้เป็นการยกร้านอาหารมาติดล้อวิ่งขายอาหารอยากกิน เอาแบบสามัญเลยนะ โบกค่ะ หรือไม่ก็กดผ่านแอปพลิเคชันได้ เนื่องจากในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย รัฐเขาไม่ให้นั่งทานในร้าน สตาร์ทอัพไทยรายนี้ก็เลยคิดค้นบริการนี้ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะคะ
ป๊อกเนี่ยครับก็คือมันมี concept ว่าจริงๆ มันคือรถรวมของอร่อยครับ ถ้าเรายก food court มาไว้บนรถพุ่มพวงเนี่ยมันจะเป็นยังไง ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรามีแอปพลิเคชันนะครับ มันสามารถดูได้นะว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหนแล้ว สามารถ pre-order ได้ว่าพรุ่งนี้คุณอยากกินอะไร คุณสามารถจองมาก่อนได้ ผมก็จะได้คำนวณปริมาณได้ ถ้าสมมติคันแรกนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยเราก็จะเพิ่มอีกสักประมาณ 2-3 คัน และหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะเปิดรับ partner ว่าโอเค คุณมีรถ food truck อยู่แล้ว หรือคุณทำรถพุ่มพวงอยู่แล้ว คุณอยากมาใช้โมเดลป๊อกป๊อกไหมอันนี้คุณสามารถเข้ามาได้
ในตอนนี้นะคะรถยนต์นี้มีแค่1คันในอนาคตอาจจะเพิ่มอีก 2-3 คัน ซึ่งใครมีรถอยู่แล้วอยากจะมาร่วมกับแพลตฟอร์มป๊อกป๊อกทำได้เลยค่ะ ราคาค่าอาหารพอๆกับสั่งผ่านแอป แต่แค่เราไม่ต้องจ่ายค่าส่งค่ะ เพราะว่าเขาไปรับจากร้านค้าโดยตรง เพราะว่าซื้อจำนวนเยอะในราคาขายส่งที่สำคัญร้านก็ไม่โดนหักค่า GP ต่างๆ ซึ่งนอกจากนี้ถ้าร้านอาหารไหนสนใจ อยากร่วมสนับสนุนเป็นส่งอาหารให้บุคลากรการแพทย์อันนี้เป็นงานบุญนะคะก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวเขาจะเป็นตัวกลางในการส่งอาหารให้อีกด้วยค่ะ มาต่อที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นข่าวที่เราพูดถึงเรื่องของวัคซีนเกี่ยวกับคนมาแล้ว วันนี้เป็นแนวคิดวัคซีนเพื่อสัตว์เลี้ยงตัวแรกของโลกค่ะ แนวคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ หลายคนเริ่มเป็นห่วงเรื่องเชื้อกลายพันธุ์อาจจะแพร่จากสัตว์มาสู่คน รัสเซียก็เลยคิดค้นวัคซีนตัวใหม่ล่าสุดชื่อ Canivac-Cov นะคะ ผลิตแล้วจดทะเบียนในรัสเซียเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ หน่วยงานด้านดูแลสุขภาพสัตว์ของรัสเซียเขาก็ confirm มานะคะ ล่าสุดมีการทดลองตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2020 ไปแล้ว แล้วก็นำไปใช้กับสัตว์หลายชนิด อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงเราเนาะแบบสุนัขบ้างแมวบ้าง ไปจนถึงประเทศเขาก็จะมีพวกสุนัขจิ้งจอกหรือมิงทดลองแล้วค่ะ ฉีดเข้าไปทั้งหมดจะมีการสร้างแอนติบอดี 100% เลย ภูมิคุ้มกันอยู่ถึง 6 เดือน 6 เดือนฉีดทีว่างั้นเถอะค่ะ วัคซีนชุดแรกนี้ผลิตอยู่แค่ประมาณ 17,000 โดส ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะมีหน่วยงานให้ความสนใจอย่างมากทั้งในและต่างประเทศต่อไปน่าจะเอามาต่อยอดได้อีกมากกว่านี้นะคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูแล้ว
สุดยอดมากนะฮะ
โอ
สุดย้อดมากครับ
ล้ำไหมล้ำไหม
ล้ำมากครับแล้วก็ตัววัคซีนเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยสัตว์เหมือนลูกใช่ไหม
ล้ำมาก
ค่ะ
ฮะงั้นรักมากก็ต้อง
ใช่
take care ให้ดีที่สุด
ใช
ถูก
ใช่แต่ว่า
่
ต้องครับ
คนเขาจะมาห่วงในมิติว่าแบบ เอ๊ะ มันจะติดคนกับคน ตอนนี้จากสัตว์จะมาติดคนไหม
โอ้
ป้องกันทุกวิธีเลยค่ะ เพื่อความ
ในมุมนั้นด้วย
โอ
ปลอดภัย
ครับ
้
ค่
ผม
รอดมากครับ
ะ ส่งต่อเลยนะ
ได้เลยครับผม
ต่อเลยนะคะดิฉันขอจอง15
ครับ
โดสให้น้องหมาที่บ้าน <laughs> เยอะมากเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะมาปิดท้ายรายการของเราด้วยข่าวนะคะเกี่ยวกับพระนางคู่ใหม่ของวงการอย่างคุณณเดชน์คุกิมิยะและสาวโบเมลดานั่นเองนะคะที่จะมาชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมแชะแชร์รักกับมนรักหนองผักกะเยอโดยกติกาง่ายมากเพียงแค่คุณถ่ายรูปนะคะกับโปรโมทละครมนรักหนองผักกะเยอที่เห็นไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าโฆษณาในเซเว่นอีเลฟเว่นป้ายรถแห่หลังรถตุ๊กๆหรือจะที่ไหนก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เขียนแหล่งที่มาของภาพนะคะ
เยอะมาก
ใช่แล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็บอกเหตุผลว่ารอดูละครมนรักหนองผักกระแยงเพราะอะไรนะคะที่สำคัญอย่าลืมติดแฮชแท็ก14
อืม
พฤษภาคมผักกระแยงมาแน่แล้วโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองเลือกได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น IG Facebook Twitter TikTok แล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะคะโดยภาพและแคปชั่นที่โดนใจที่สุด 20 คนจะได้รับรางวัลเป็นกระเป๋าช่อง 3 Limited Edition พร้อมลายเซ็นนักแสดงไปเลยคนละ 1 รางวัลด้วยกัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 16 พฤษภาคม และจะประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 21 พฤษภาคมทาง Facebook Channel 3 Thailand และ www.ch3plus.com ค่ะ
โอเค
ครับ
ก็ รอติดตามได้เลยนะฮะ เรื่องนี้วันที่ 14 พฤษภาคม
ใช่ครับ
on air วันแรก
ต้องครับน่า
ครับ
แล้ว
ดูมาก
ผม เอาละฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเวลาผ่านไปไวมากจริง
ถูกต้องครับ ไวมากๆครับครึ่งชั่วโมง
เร็วมากเลยอ่ะยังสนุกอยู่เลยอ่ะอยากพูดต่อ
ใช่แล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะ
ใช่ฮะ
ข่าว3 สีนะฮะ มาเจอกับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ช่อง 3 กด 33 นะครับผม
ถูกต้องครับแล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้ฮะ3คนที่จะมานั่งรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมเป็นใครกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ